เช้านี้พวกเราก็จะมีการบำเพ็ญบุญกิริยาที่เรียกว่าทานมัย คือการให้ทาน การทำบุญหรือบุญกิริยาก็ ทำได้หลายวิธี ซึ่งพวกเราก็ได้ทำมาตลอดสามวันแล้ว นั่นคือการรักษาศีล แล้วก็ การฟังธรรม รวมทั้งการภาวนาคือฝึกจิต เพื่อให้มีความเห็นตรงตามความเป็นจริง แต่เช้านี้เราทำเพิ่มมากไปกว่านั้นนะก็คือถวายสังฆทาน แล้วก็ทอดผ้าบังสุกุล ทั้งสองอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่จัดว่าเป็นทานมัย คือการถวายโดยวัตถุสิ่งของ ทั้งนี้เนี่ย ก็ด้วยความตั้งใจที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับตามความเชื่อของชาวพุทธนะ เราก็เชื่อว่าเนี่ยเมื่อผู้ที่เรารักได้ ละโลกนี้ไป เขาไม่สามารถจะเอาอะไรไปได้เลย ไม่ว่าจะ มีวัตถุสิ่งของ ทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใด บริษัทบริวาร มากมายเพียงใดรวมทั้งมีคนรักมากมายแต่ก็ ต้องทิ้งไว้ ข้างหลังก็มีแต่บุญและบาปนะที่จะตามติดตัว หรือตามติดไปสู่ภพใหม่ แต่ว่า ผู้ที่ยังอยู่ก็ยัง สามารถที่จะทำอะไร ให้กับผู้ที่ล่วงลับได้ ด้วยการ อุทิศบุญกุศล ให้กับท่านเหล่านั้น โดยเพราะหากว่าอยู่ในภพภูมิ ที่เหมาะกับการ รับบุญ ที่พวกเราได้ทำได้บำเพ็ญได้อุทิศให้ เรื่องการบำเพ็ญ กุศลอุทิศให้กับผู้ตาย ชาวพุทธเรานิยม ทำด้วยการถวายสังฆทานแล้วก็ทอดผ้าบังสุกุลที่จริงการถวายสังฆทานเนี่ย ก็ ทำได้ในหลายโอกาส แล้วก็ด้วยเหตุวัตถุด้วยเหตุด้วยสาเหตุหรือวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปไม่จำเป็นต้อง ทำในโอกาสที่ ระลึกถึงผู้ ล่วงลับเท่านั้น อาจจะ ทำเพื่อ วัตถุประสงค์ส่งเสริมบำรุง พระพุทธศาสนา เกื้อกูลการปฏิบัติของพระสงฆ์ คำว่าสังฆทานนี่ก็บอกอยู่แล้วนะว่า ทานที่ถวายแก่สงฆ์ สงฆ์นี่ก็หมายถึงพระ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปสังฆทานเนี่ย เป็นทานที่ถวายแก่สงฆ์เป็นคณะถวายแก่ภิกษุหรือพระเป็นคณะ โดยไม่เจาะจง ถ้าเจาะจงเนี่ย ว่าจะถวายหลวงพ่อองค์นี้หลวงปู่องค์นั้น เราเรียกว่าปาติบุคลิกทาน หรือว่าเจาะจงที่ถวายกับ หลวงพ่อท่านนี้เพราะเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือมีคุณวิเศษเนี่ย อันนี้ก็เป็นปาติบุคลิกทาน ไม่ใช่สังฆทาน แล้วพระเจ้าตรัสว่าเนี่ย เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยสังฆทานเนี่ยมีอานิสงส์มากกว่า ปาติบุคลิกทาน แม้ว่าจะเป็นทานที่เจาะจงถวายกับพระอรหันต์ อันนี้เพราะว่า พุทธศาสนาให้ความสำคัญกับหมู่คณะมากกว่าตัวบุคคล พุทธศาสนาเนี่ยยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ เกือบ สองพันหกร้อย กว่าปีได้เนี่ย อันนี้ก็เพราะว่า มีหมู่คณะช่วยกันสืบทอด อันได้แก่พุทธบริษัททั้งสี่และที่สำคัญที่เป็นแกนกลางก็คือ สังฆบริษัทหรือหมู่สงฆ์ พุทธศาสนาถ้าเราฝาก ไว้กับตัวบุคคลก็คงจะไม่ยั่งยืนถึงทุกวันนี้แม้ว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นพระอรหันต์หรือเป็นแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า เพราะพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้า ก็ล้วนแล้วแต่ มีอายุขัยในโลกนี้อย่างจำกัด สูงสุดก็ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี ถ้าเราฝาก พุทธศาสนาไว้กับตัวบุคคล เมื่อบุคคลผู้นั้นท่านนั้นล่วงลับไป พุทธศาสนาก็ย่อมเสื่อมสูญ ไปเป็นธรรมดา แต่ว่าเป็นเพราะ ชาวพุทธตั้งแต่พุทธกาล ก่อนปรินิพก่อนพุทธปรินิพพานด้วยซ้ำเนี่ย ท่านเห็นความสำคัญของสงฆ์ ในการ สืบต่อพระศาสนาท่านก็เลยเกื้อกูลสงฆ์เกื้อกูลด้วย ปัจจัยสี่ที่ควรกับสมณะบริโภคเป็นต้นเนี่ย เช่นถวายสังฆทานโดยที่ภิกษุ ที่เป็นส่วน หรือเป็นสมาชิกของสงฆ์นั้นหลายท่านก็เป็นแค่ปุถุชน ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าก็ได้ ทานจากญาติโยมเนี่ย เป็นกำลัง ข้าวน้ำอาหารก็แปลเปลี่ยนเป็นเลือดเป็นเนื้อ ที่บำรุง ร่างกายของท่าน ให้มีกำลังในการศึกษาปฏิบัติธรรม จนเกิดผลแล้วก็ เผยแผ่พระธรรมคำสอนนั้น สู่ ฆราวาสญาติโยม เพราะฉะนั้นเนี่ย การถวายสังฆทานเนี่ยจึง มีผลเกื้อกูลต่อการสืบต่อพระศาสนาได้มากกว่า ปาฏิบุคลิกทาน อันนี้ก็เลยเกิดธรรมเนียมนะที่ชาวพุทธเรา นิยมถวายสังฆทาน ส่วนหนึ่งก็เพราะเชื่อว่าได้บุญมาก และบุญที่ว่าเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันไม่ใช่หมายถึงลาภยศ หรืออายุวันสุขภละที่เกิดกับเรา แต่มันคือประโยชน์ที่เกิดกับสงฆ์เกิดประโยชน์ต่อพระศาสนา อันนี้ก็คือบุญ นะหรือประโยชน์ ที่เกิดจากสังฆทานที่เราไม่ควรจะมองข้าม มันไม่เพียงแต่เกิดประโยชน์ต่อผู้รับ ที่เรียกปฏิคาหก คือพระสงฆ์ แต่ว่ายังเกิดประโยชน์กว้างขวางออกไปต่อพระศาสนา ในส่วน ผู้ให้คือทายกก็เกิดความปิติ อิ่มเอิบใจที่ได้ ทำความดีบำรุงพระสงฆ์ ส่งเสริมพระศาสนา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ และเห็นผลทันทีส่วน ลาภยศ หรืออายุวันสุขภละนี่มัน เป็นเรื่อง อนาคต อาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามความขยันความเกิดร้อนร้อนริบ การรู้จักทำมาหากินด้วยรวมทั้งความเป็นไปของโลกนะเช่นถ้าเศรษฐกิจดี ก็ ทำมาหากินได้สะดวก ความพรั่งพร้อมในทางวัตถุมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายเหตุปัจจัยมันเยอะ แต่ถ้าพูดถึงความอิ่มเอิบความอิ่มเอมความปิติ มันเกิดขึ้นทันทีเลยนะเมื่อเราถวาย สังฆทานหรือทำความดี ถ้าวางจิตวางใจเป็นนะ ตอนนี้เราจากประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้ให้และผู้รับนะ สังฆทานยังมีความพิเศษคือว่าสามารถจะเกิดประโยชน์กับ ผู้ที่ล่วงลับด้วย เพราะบุญที่เกิดขึ้น จากการทำความดีจากการถวายสังฆทานเนี่ยมันสามารถจะอุทิศให้กับ ผู้ที่ จากไปที่อยู่ไปที่อยู่ในภพภูมิอื่นได้ เรื่องนี้ก็มีความเป็นมานะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว มีคราวหนึ่งพระสารีบุตรเนี่ย ในยามค่ำคืนก็ มีเปรตตนหนึ่งนี่ มาหา เปรตนี่นี่ ร่างกายผายผอมเปลือยกายหิวโหยและหิวกระหาย มาขอความช่วยเหลือจากพระสารีบุตร พระสารีบุตรนี่พิจารณาแล้วก็รู้ว่าเนี่ยเปรตตนเนี่ยคือมารดาของท่านในชาติก่อนๆในชาติก่อนๆในอดีตชาติ หลายชาติที่ผ่านมา และท่านก็ประสงค์ที่จะช่วยเหลือเปรตตนนี้ ช่วยยังไงนะ ก็ช่วยด้วยการ ทำบุญอุทิศให้ เปรตตนนี้ ได้ปรึกษากับพระ โมคคัลลานะ แล้วก็พระอนุรุทธะก็เห็นควรนะที่จะ ทำบุญอุทิศให้ด้วยการถวายกุฏิสี่หลัง พร้อมทั้งข้าวน้ำอาหาร ถวายกับหมู่สงฆ์นะ แล้วก็ ภิกษุหลายรูปเนี่ย ก็เป็นปุถุชน บางท่านก็เป็นพระอรหันต์แต่ว่าก็ถือว่าคุณวิเศษก็ต่ำกว่าพระสารีบุตร แต่ว่าการถวาย ทานครั้งนั้นเนี่ยซึ่งเรียกว่าสังฆทานครั้งแรกเนี่ยนะ สังฆทานในความหมายที่ อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับเนี่ย ก็เกิดขึ้น ที่จริงกุฏิสี่หลัง ก็ไม่ได้เป็นกุฏิที่ใหญ่โตอะไรนะ ทำง่ายๆเพราะสมัยก่อนพระท่านก็ไม่ได้ต้องการกุฏิที่แข็งแรงใหญ่โตอะไรอยู่แล้ว รวมทั้งข้าวน้ำอาหารนี่ก็ไม่ได้ เป็นของพระสารีบุตรโดยตรงนะ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยทราบก็ถวาย ติสี่หลังข้าวน้ำอาหารให้กับพระสารีบุตร เพื่อที่พระสารีบุตรเนี่ยจะ ถวายเป็นสังฆทาน พอถวายเสร็จเนี่ยท่านก็อุทิศกุศลให้กับเปรตตนนั้น เปรตตนนั้นก็ได้รับผลทันทีเลยนะที่เคยผ่ายผอมก็ กลับมีกายนะที่อุดม ไม่ผายผอมไม่ต่อไปที่เคยกระหายน้ำก็หายหิว ที่เคยเปลือยก็มีผ้าอาภรณ์สวมใส่ แล้วก็ได้ไปเกิดใน ไปเกิดในสวรรค์เลยทันที อานิสงส์เกิดขึ้นทันที เพราะ สังฆทาน ที่พระสารีบุตรได้ถวายกับสงฆ์ นะไม่ได้เจาะจงกับพระรูปใด ไม่ได้เจาะจงที่จะถวายกับพระพุทธเจ้า แต่ถวายกับสงฆ์ อานิสงส์นั้นนะก็เกิดขึ้นกับเปรตตนนั้นทันทีนะ ได้ไป บังเกิดในสวรรค์ มีความสุข อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของธรรมเนียม การถวายสังฆทาน ให้กับผู้ล่วงลับของชาวพุทธ ซึ่งต่างจากการเซ่นไหว้นะเซ่นไหว้เนี่ย ในวัฒนธรรมอื่นเนี่ยก็ เอาเครื่องเซ่นเนี่ยนะ มา ตั้ง ให้กับ ผู้ล่วงลับซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นวิญญาณหรือผีก็แล้วแต่หรือเป็นเทพก็ตามเนี่ยมารับเครื่องเซ่น แต่ว่า ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ข้าวปลาอาหารเนี่ย จะส่งผลต่อผู้ที่ล่วงลับได้เนี่ยต้องผ่านการ ทำบุญ เปลี่ยนของเหล่านี้ให้เป็นบุญซะก่อน และวิธีที่ทำก็คือถวายกับสงฆ์ พอถวายกับสงฆ์กลายเป็นบุญเลยและบุญนั้นเนี่ยก็สามารถจะอุทิศให้กับผู้ที่ ล่วงลับ หากว่าอยู่ในภพภูมิที่เหมาะนะ เพราะบางภพภูมิก็ ไม่เหมาะหรือว่าไม่ สามารถที่จะรับบุญนั้นได้ ตอนนี้นอกจากการถวายสังฆทานแล้วเนี่ย ประเพณีที่นิยมทำควบคู่กันไปเนี่ยก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ผ้าบังสุกุลเนี่ยนะ มันแปลว่าเปื้อนฝุ่น ที่เรียกว่าเป็นผ้าบังสุกุลก็เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพระ ไม่สามารถจะรับผ้าหรือจีวรจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้โดยตรง พระท่านต้องถ้าอยากได้ผ้าต้องไปเก็บเอาตามกองขยะ หรือตามป่าช้าคือผ้าห่อศพ เพื่อที่จะเอามา ตัดมาเย็บมาย้อมเป็นจีวร แต่ผ้าเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปื้อนฝุ่นหรือคลุกฝุ่นนะ จึงเรียกว่าผ้าบังสุกุล ตอนหลังเนี่ยญาติโยม เห็นว่าเนี่ยพระท่านเหนื่อยกับการหาผ้า อยากจะอนุเคราะห์ แต่จะถวายท่านโดยตรงไม่ได้นะ ก็เอาไปแขวนเอาไป วางไว้ ตามคาคบต้นไม้ ที่ท่านเดินผ่านเช่นเวลาจะเดินไปบิณฑบาต เพราะสมัยก่อนพระท่านอยู่ป่า อยู่โคนไม้ พอท่านเห็นผ้ามีคนทิ้งไว้ เพื่อความแน่ใจว่า เป็นผ้าที่ ไม่มีใคร เป็นเจ้าของท่านก็จะพิจารณา การพิจารณาเรียกว่าพิจารณาบังสุกุลนะ เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นผ้าที่ทิ้งแล้ว ไม่ใช่เป็นของคนอื่นที่ทำตกหล่น พิจารณาเสร็จก็จะชักผ้า นะเกิดธรรมเนียมชักผ้าบังสุกุล แต่แต่ก่อนเนี่ย ไปชักผ้าตามป่าจริงนะจึงเรียกว่าผ้าป่านะผ้าป่าเนี่ยคือเหตุคือมีที่มาจากนี้ แต่บางครั้งเนี่ยก็มีการชักผ้า จากศพที่คนก็ทิ้งแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าชักผ้าเหมือนกันนะผ้าบังสุกุล ในแง่หนึ่งมันก็เกิดธรรมเนียมนะตอนหลังเกิดธรรมเนียมถวายผ้าป่า ถวายผ้าป่าตอนนี้ก็ถวายที่วัดก็ดีถวายที่วิหารก็ดีทำได้แล้วพระพุทธเจ้าอนุญาต ให้พระเนี่ยรับจีวรจาก ญาติโยมได้ แต่ว่า ชาวพุทธเราก็อยากจะทำรักษาธรรมเนียม การชักผ้าจากในป่าก็เลยเกิดธรรมเนียมผ้าป่าขึ้นมาซึ่งแต่ก่อนก็ มีแต่ผ้าล่ะ เพราะว่าผ้าเนี่ยเป็นของหายาก นะ คนสมัยก่อนเขาไม่มีเทคโนโลยี มากนะ กว่าจะได้กว่าจะปั่นฝ้ายเป็นได้ กว่าจะทอ เอาได้มาทอเป็นผ้านี่โอ้มันนาน คนสมัยก่อนมีเสื้อผ้าเนี่ยแค่ตัวสองตัวเท่านั้นแหละ มันไม่ใช่ว่ามีเยอะมากมายหลายชุดเหมือนทุกวันนี้ แล้วยิ่งพระนี่ซึ่งมีจีวร จีวรซึ่งต้องใช้ผ้าผืนใหญ่นะก็ยิ่ง ยากกว่าจะหาผ้ามาได้ วันนั้นญาติโยมเนี่ยถ้าอยากจะสงเคราะห์พระ ก็ เพียงแค่ถวายผ้านี่ก็ถือว่า เกื้อกูลพระท่านมากนะ เป็นแต่ว่าในระยะหลังเนี่ยผ้ามันกลายเป็นของหาง่าย กลายเป็นไม่มีราคา จะถวายผ้าป่าก็เลยต้องมีบริวารที่มีราคา มา สมทบจนกระทั่งกลายเป็นหลักไปเลยก็คือเงินทอง แต่ก่อนมีผ้าอย่างเดียว ทีนี้อยากจะทำบุญเนี่ยนะก็ถวายผ้าป่าผ้าป่าก็เป็นสังฆทานอย่างหนึ่ง แต่บางท่านก็อยากจะทำบุญ โดยรักษา ธรรมเนียมชักผ้าบังสุกุล จากป่าจากคาวคบต้นไม้หรือว่าจากศพ ก็เลยเกิดธรรมเนียมนะ ชักผ้าบังสุกุล จากศพ จากผู้ตาย ก็ถือว่าเป็นการ สงเคราะห์พระด้วย แล้วก็เป็นการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับ แต่ก่อนนี้เนี่ย พระท่านชักผ้าบังสุกุลเนี่ยจาก จากมือของคนตายจริงๆนะ ผู้ที่ตายก็พนมมือแล้วก็มีผ้า พระท่านก็ไปชักผ้าจากมือของผู้ตาย ก็ได้พิจารณาศพไปด้วย และศพบางศพก็ก็เริ่มจะขึ้นอืดแล้วเพราะสมัยก่อนไม่มีผ้าไม่มีน้ำยา ท่านก็ได้พิจารณาสุภกรรมฐานได้ทั้งผ้าได้ทั้งการเห็นความไม่งามของสังขารทำให้เกิดการปรงอนิจจัง และพร้อมกันนั้นเนี่ยนะก็จะพิจารณา หรือเอ่ยพิจารณาด้วยการเอ่ย หรือการ กล่าวคาถาบังสุกุล ในโอกาสนี้ เรียกว่าคาถาบังสุกุลตายอนิจจาวัฏสังขารา เพราะว่าเคยมี พระรูปหนึ่งท่านได้พิจารณาแบบนี้แหละ ในสมัยพุทธกาล แล้วก็จนท่านได้เป็นพระอรหันต์คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่จะว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเพราะว่าสามารถทำให้ พระที่เป็นปุถุชนเนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้อนิจจาวัฏสังขารานี่แหละ งั้นก็เลยเกิดธรรมเนียมนะพระเวลาท่านพักชักชักผ้าบังสุกุลจากศพหรือในงานศพนี่ท่านก็พิจารณาแล้วก็เอ่ย เป็นคาถานี่แหละ สอนใจท่านแล้วก็ต่อไปตอนหลังก็เป็นการสอนใจญาติโยมว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดามีความเกิดขึ้นแล้วดับไปความสงบระงับ แห่งสังขารเป็นสุข ความสงบระงับสังขารคือการหมดการปรุงแต่ง ไม่มีความยึดติดถือมั่นอีกต่อไป ไม่มีการปรุงแต่งมีว่าว่าเป็นเราเป็นของเรา นี่คือความสุขเป็นสุขอย่างยิ่งเลยทีเดียวเพราะนั่นคือนิพพาน ตอนหลังเนี่ยแทนที่จะชักผ้า จาก มือของศพนะก็ก็เป็นการชักผ้าข้างโลง ของผู้ตาย อันนี้มันก็พัฒนาไปเดี๋ยวนี้เราก็เห็นอันนี้ก็ทำอย่างนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆนะเวลาจะก่อนจะเผาศพ หรือว่าในงานจัดงานศพนี่ก็มีการชักผ้า นะข้าง โลงศพของผู้ตาย แต่ว่า แม้ จะเผา ศพ หรือว่าปลงศพไปเรียบร้อยแล้วนะ ชาวพุทธเราก็ยังมีการทำก็ยังมีธรรมเนียมอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ตายอยู่เนืองๆเช่นครบปี หรือว่าในโอกาสที่เหมาะสม ก็มีการทำบุญเลี้ยงพระ มีการถวายสังฆทานแล้วก็มีการชักผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ มันเป็นรูปแบบนะเป็นธรรมเนียมนะซึ่งก็ ค่อยๆเปลี่ยน จนกระทั่งบางที เราไม่รู้ความหมาย ไม่รู้ที่มานะ แต่ที่มามันคืออันนี้แหละนะ คือคือการชักผ้า จาก ศพที่เขาทิ้งแล้วในป่าช้า จนกระทั่งกลายเป็นการชักผ้า ที่วางบนสายสิญจน์ โดยมีชื่อของผู้ที่ล่วงลับ อยู่ใกล้ๆหรือมี ภาพของผู้ที่ล่วงลับประกอบอยู่ด้วย แต่จะมีหรือไม่มีก็ไม่สำคัญนะมีที่ใจนะ ของผู้ที่ บำเพ็ญกุศลนะ ทำความดี เมื่อไหร่ นึกถึงผู้ที่ล่วงลับ ก็อุทิศให้ได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้อง อ่า ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องจัดพิธี ทอดผ้าบังสุกุล ถวายสังฆทานเมื่อไหร่ในโอกาสใดนะก็ นึกถึงผู้ที่ล่วงลับกรวดน้ำไปให้ จะมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็ไม่สำคัญ แล้วก็เวลากรวดก็ไม่ต้องแตะมือกันแตะตัวกัน แค่น้อมใจนะ นึกถึงผู้ที่ล่วงลับอุทิศบุญกุศลที่บำเพ็ญให้กับท่าน แล้วก็อาจจะไม่ไม่ต้องถวายสังฆทานในรูปแบบก็ได้ ที่จริงทำความดีในลักษณะใด เมื่อนึกถึงผู้ที่ล่วงลับเราก็ทำไปได้ แต่ถ้าเป็นทานเนี่ยนะก็ควรจะเป็นทานที่ถวายพระสงฆ์เพื่อให้ทานนั้นกลายเป็นบุญ แล้วก็ อุทิศบุญนั้นให้กับผู้ที่ล่วงลับ พูดง่ายคือว่าก่อนที่จะอุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับเนี่ยเราต้องมีบุญเป็นทุนไว้ก่อน บุญนั้นอาจจะเกิดการเกิดจากการถวายทานบุญนั้นอาจจะเกิดการอาจจะเกิดจากการ รักษาศีลบุญนั้นอาจจะเกิดจากการ ทำความดี ภาวนา ทำแล้วก็ตามที่เป็นบุญนะในพุทธศาสนาพอมีบุญเป็นต้นทุน เราจึงอุทิศไปให้ ถ้าไม่มีไม่มีบุญเป็นต้นทุนเนี่ยก็ไม่มี บุญที่จะอุทิศไปให้มันก็เราจะบริจาคเงินให้ใครต้องมีเงินในกระเป๋าก่อน ถ้ามีเงินในกระเป๋านี่เราก็บริจาคเงินให้ใครไม่ได้ อันนี้ให้เราเข้าใจความหมาย ตอนนี้เนี่ย พอทำเนี่ยนะมันนอกจากเกิดประโยชน์กับผู้ที่ล่วงลับคือได้รับบุญ ที่เราอุทิศไปให้แล้ว ผู้ที่ทำก็เกิดความ สุขเกิดความยินดี บางครั้งเนี่ยมันยังมีความเศร้าโศกอยู่ เพราะการสูญเสียพลัดพราก แต่ก็ คลายความเศร้าโศกเพราะได้ทำอะไรที่ดีๆให้กับผู้ที่ล่วงลับ เพราะนั้นสังฆทานหรือการทอดผ้าบังสุกุลมันก็เป็นวิธีการเยียวยาความเศร้าโศก ของผู้ที่ลงของผู้ที่จากไปของผู้ที่สูญเสียได้ แต่มันไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะ เราทำความดีและอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับอันนี้ก็เป็นการเยียวยาความเศร้าโศกได้ แม้ว่าตอนที่เขาอยู่ เราจะทำอะไร ได้ไม่มากพอ หลายคนเสียใจที่ว่าตอนที่ท่านอยู่ เราไม่ได้ดูแลท่านมากเท่าไหร่เราไม่ได้ ทำอะไรกับท่านมากเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่สาย เพราะว่าเมื่อท่านจากไปแล้วนะเราก็ยังทำอะไรดีๆให้กับท่านได้ ด้วยการทำความดีด้วยการบำเพ็ญกุศลซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะการ ถวายทานเท่านั้น และบางทีแม้กระทั่งการช่วยเหลือ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ย หรือการช่วยเหลือผู้อื่นนึกถึงคนอื่นนี่ก็ มีส่วนนะ ที่ช่วยเยียวยาความเศร้าโศกได้ เวลาเรามีความเศร้าโศกเพราะสูญเสียเนี่ยใครก็ตามเนี่ย ถ้าเราออกไปช่วยเหลือใคร ทำประโยชน์ให้กับผู้ที่เดือดร้อน มันก็ช่วย บรรเทาความเศร้าโศกได้ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะอยู่กันมา สามสิบสี่สิบ ปีรักกันมาก จนแก่เฒ่า แล้ววันหนึ่งสามีก็ป่วยหนัก รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ภรรยานี่ก็ ซึ่งก็เจ็ดสิบเข้าไปแล้ว เศร้าโศกเสียใจยิ่งนึกถึงว่าเนี่ย ถ้าสามีตายไปตัวเองก็จะอยู่คนเดียว จะอยู่ได้ยังไง เธอก็ตัดพ้อเนี่ย ว่าเนี่ย ฉันจะอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอนะ เพราะอยู่กันมาด้วยกันมาตลอด สามีก็ปลอบใจบอกว่าหรือที่จริงให้คำแนะนำนะว่าเนี่ย ถ้าฉันตายนะ มอบความรัก ที่มีให้กับฉันนะ มอบความรักนั้นให้กับผู้อื่นความรักที่เธอมีให้กับฉันนะให้มอบให้กับผู้อื่นทีแรกภรรยาก็ไม่เข้าใจนึกว่าไปมีใหม่เหรอไม่ใช่นะ หมายถึงว่าไปช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากรักฉันอย่างไรก็ไปช่วยเขา ด้วยความเมตตากรุณาแบบนั้น พอสามีตาย ภรรยาก็เศร้าโศกมากแต่นึกถึงคำของสามี ก็เลยออกไปช่วยเหลือ พวกคนไร้บ้าน ไปเยี่ยมคนแก่ในบ้านพักคนชราช่วยเหลือเด็กกำพร้า ปรากฏว่าพอได้ทำแล้วจิตใจก็ค่อยๆคลายจากความเศร้าโศก แล้วก็ในสุดก็ กลับมายิ้มแย้มได้ จิตใจคลายจากความเศร้าโศกเพราะอะไรเพราะได้ทำความดีเพราะได้ช่วยเหลือผู้อื่นการได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันไปปลุกเมตตากรุณาให้เกิดขึ้นในใจ ธรรมดาคนเราก็มีเมตตากรุณาอยู่แล้วแต่มันบางทีมันกบดาน แต่พอเราได้ไปช่วยเหลือคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากนี่มันปลุกมันไปเสริมพลังความเมตตาเมตตากรุณาที่เกิดขึ้นก็จะช่วยขจัดปัดเป่าความเศร้าโศกออกไป เหมือนน้ำดีนะย่อม ไล่น้ำเสียออกไป เพราะเมตตากรุณาเป็นกุศลธรรมส่วนความเศร้าโศกเป็นอกุศลธรรมมันไม่ถูกกันอยู่แล้ว พอจิตใจเกิดความเมตตา และเกิดความสุขตามมาเนี่ยมันก็ช่วยบรรเทาความเศร้าโศกได้อยากก็เลยขอบคุณนะพระสามีที่แนะนำ วิธีการคลายจากความเศร้าโศกอันนี้ภรรยาก็ไม่ได้ทำสังฆทานอะไรแต่ว่าได้ทำความดีตามคำแนะนำของสามีนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าความเศร้าการคลายความเศร้าโศกก็ทำได้หลายอย่างเอาละอาตมาก็กล่าวพอสมควรนะเพื่อให้เรารู้ที่มานะและความหมายและคุณค่าของการถวายสังฆทานแล้วก็การ ทอดผ้าบังสุกุล